เซซามินคือสารที่ออกฤทธิ์สกัดมาจากธรรมชาติอยู่ในกลุ่ม Natural Lignan มีฤทธิ์ที่โดดเด่นมากในการ Anti-inflammatory ต้านอนุมูลอิสระ และมีการศึกษาเกี่ยวกับ ฮอร์โมน คุณทราบไหมคะใน PubMed เว็บไซต์ที่เผยแพร่งานวิจัย มีงานวิจัยเกี่ยวกับเซซามินเนี่ยมากถึง 700 กว่าฉบับ ซึ่งแต่ละงานวิจัยเนี่ยก็จะมีปริมาณโดสที่แตกต่างกัน เวลาคุณเลือกทานเซซามิน อย่าดูแค่ในแคปซูลเนี่ยมีผงที่สกัดมาจากตัวงาดำเนี่ยกี่มิลลิกรัม ให้ดูตัว content ของตัวสารสำคัญด้วยนะคะ แล้วเรามาดูงานวิจัยกันบ้างนะคะว่าเรารับประทานกี่มิลลิกรัม และมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง เกี่ยวกับ anti inflammatory นะคะ ซึ่งมีการศึกษาเมื่อปี 2006 นะคะ จัดไปเลย 50 มิลลิกรัม และยังมีงานวิจัยต่อค่ะเกี่ยวกับไขเกาะตับและกลุ่ม LDL นะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยจากทางประเทศไต้หวัน ยังมีการศึกษาในเรื่องของข้อต่อ 50-100 มิลลิกรัม ในเรื่องของสภาวะ stress นะคะ หรือว่าความเครียด 50-100 มิลลิกรัม เช่นเดียวกันค่ะ อยากได้ประโยชน์เรื่องอะไรนะคะ ตามที่ฝ้ายแนะนำไปข้างต้นเลยค่ะ CEOFACTORY Thailand เราเป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แตกต่าง ผลิตอาหารเสริมสอดคล้องกับการศึกษางานวิจัยและเลือกสารสกัดที่ดีมาให้คุณแล้วค่ะ